ฉันชนะเธอได้แน่ๆนะโอมิ ว้าวฉันยิงบอลไฟนั้นโดนเธอเต็มๆโอเคเธอจะเล่นแบบนี้ใช่ไหม เหมือนว่าฉันจะชนะนะ ถ้างั้นเธอคิดว่าไงกับนี่ล่ะ เธอทำอะไรน่ะเจอนี่หน่อยเป็นไง พอกันทีเจอนี่เลยนี่แน่ เอามานี่นะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเคหยุดได้แล้วเธอเริ่มก่อนเลย โอ้เหมือนว่าฉันจะได้ลูกอมนะ ฉันอยากกินมันมากเลยเริ่มกับอมยิ้มอันนี้ดีกว่า รสชาติเหมือนแตงโมเลยแล้วทีนี้ก็จิ้มลงไปในผงลูกอมนี้ดูหน่อยต้องกลิ้งให้ทั่วๆอันเลยโอเคชิมได้ ว้าว เธอได้อะไรอ่ะของเธออ่ะ เดี๋ยวนะทำไมของฉันไม่มีอะไรเลยล่ะ โอ้ว้าวมันคืออมยิ้มยักษ์ ถูกต้องจ้าได้เวลาชิมแล้ว อร่อยมากเลย นี่เวนดี้ฉันขอผงลูกอมของเธอหน่อยได้ไหม ก็ นั่นมันเป็นอมยิ้มที่ใหญ่มากเลยนะ ผงที่ฉันมีก็ไม่ได้เยอะที่จะแบ่งได้ขนาดนั้นแต่ก็ได้แหละ ขอบใจ นี่มันทำให้ฉันแอบกังวลอยู่นะโอ้ยแล้วเธอก็จิ้มมันนานอยู่นะเนี่ย โอ้ยฉันก็อยากได้ผงลูกอมเหมือนกันนะโหเธอเห็นแสงนั่นไหม อะไรน่ะนี่มันโถส้วมเหรอ อยู่ๆมันก็โผล่มาอย่างกับเสกมายังไงอย่างนั้นเลย นี่เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดอยู่ไหมฉันว่ามันต้องมีผงลูกอมแสนอร่อยอยู่เต็มเลยแน่ๆอีมันไม่ใช่ผงลูกอมอะ เธอพูดถูกนี่มันดีกว่าผงลูกอมเยอะเลยนี่มันจะอร่อยกว่าผงลูกอมได้ยังไง นี่ดูที่ฉลากสิมันเขียนว่ามันคือช็อกโกแลตโอ้เธอพูดถูกมันเยี่ยมไปเลย โอ้ดูที่ช็อกโกแลตพวกนี้สิ ว้าวนี่มันช็อกโกแลตอย่างดีเลยนะเนี่ย ฉันจะจิ้มของฉันเหมือนกัน ดูนี่ดูนี่ฉันจะหมุนจานไปเรื่อยๆแบบนี้ หยุดฉันจะเปิดของฉันแล้วตอนนี้ โอ้ฉันว่ามันคือเหรียญทองมันไม่ใช่ช็อกโกแลตด้วยซ้ำไปไกลๆเลยเหรียญบ้า ดูเหมือนจะเป็นเงินจริงๆนะฉันว่าฉันต้องกลับไปทำงานแล้วนี่มันหลอกลวงกันชัดๆขอโทษนะครับที่คุณสั่งได้แล้วครับ โอ้ว้าวดูกาแฟแก้วยักษ์นี่สิ โชคดีจริงๆที่เอาหลอดใหญ่ๆติดตัวมาด้วย ฉันจะดูมั้งว่าฉันได้อะไร ฉันก็ได้แก้วเหมือนกันนะ ก็คิดว่าคงตามนี้แหละ จริงๆแล้วฉันคิดอะไรดีๆออกนะ ได้เวลาใช้มือน้อยของฉัน ซ้ายน้อย แล้วก็ขวาน้อย ยกแก้วขึ้นมาได้เยี่ยมเลย มือน้อย มันได้ผลล่ะ ว้าว โอ้พระเจ้า อู้ฉันมีพลังงานเหลือเฟือเลย เธอทำอะไรน่ะ ได้เวลาสุดยอดความเร็วแล้ว หนังสือนี้น่าเบื่อชะมัด ได้เวลาสถิติใหม่ของการเล่น Pop It เขาต้องตกใจแน่ๆ ฮู้นั่นก็หนักอยู่นะ แต่ตอนนี้ฉันต้องเอาวิปครีมนี่มา บีบมันใส่จานนี่เลย เรียบร้อย แค่ต้องบีบให้เต็มจานเลย แล้วก็วางจานไว้บนมือข้างที่ว่างของเวนดี้สะกิดมือเธอนิดนึง แล้วทีนี้ก็รอดูว้าอะไรเนี่ย นี่มันมาจากไหนนะ เธอแกล้งฉัน ฉันรู้นะ พอกันที นี่เดี๋ยวก่อน ดูแสงนั่นสิ มนต์วิเศษเสกจานที่สามมาล่ะ เธอเปิดเลย เปิดก็ได้ ก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะ เหมือนจะเป็นถ้วยใส่ลูกอมรสเมนทอสเอง ฉันอยากชิมมันใจจะขาดแล้ว แต่เปิดของเธอก่อน โอ้ น้ำอัดลมแก้วเบ้อเริ่มเลย โห เยอะมากเลยนะเนี่ย ของโปรดของฉันเลยซะด้วย โชคดีที่ฉันกำลังหิวน้ำพอดี ฉันอยากได้อะไรบางอย่างเพิ่มอยู่นะ ไดร์เป่าผมคู่ใจของฉันไงล่ะ ฉันต้องใช้ลูกอมพวกนี้นิดนึงละนะ ถ้าเธอไม่ว่าอะไร เฮ้ย ทำไมเอาลูกอมไปหมดเลยล่ะ เออโทษที อ่ะ นี่ เธอเอานี่ไป อะไรอ่ะ แค่อันเดียวนะหรอ เอาล่ะไดคู่ใจได้เวลาของเธอแล้ว โอ้ย คนอะไรขี้งกชะมัด ยิ่งไปกว่านั้นฉันได้น้ำอัดลมมานิดเดียวเอง เดี๋ยวนะ น้ำอัดลมนี่ทำให้ฉันคิดอะไรออกล่ะ ฉันยังมีลูกอมเม็ดนี้อยู่เลย โอเค เปิดกระป๋องก่อนแล้วกัน แล้วบีบให้เจ้าเม็ดลูกอมนี้แตกเป็นเล็กๆ แล้วก็ใส่ลงไปในกระป๋องเลย โอ้ไม่นะ มันเริ่มเป็นฟองแล้ว นั่นอะไรนะ่ะ เธอทำได้ไงอะเออฉันก็เป่าให้มันร้อนแล้วละลายกลายเป็นก้อนใหญ่ก้อนเดียวไงล่ะ อึ้งละสิ จากนั้นก็ใส่ไปในน้ำอัดลมของฉันเลย yes มันเริ่มฟูแล้ว แต่เดี๋ยวนะ ทำไมมันหยุดฟูแล้วล่ะ โอ้ไม่นะ อ้า โอ้ย เธอมีน้ำเลอะอยู่บนหน้านิดนึงนะ ล้อเล่น เธอเปียกไปทั้งตัวเลยตั้งหากล่ะ เธอเห็นไหมว่าน้ำมันพุ่งใส่ฉันเยอะขนาดไหนน่ะ หยุด อย่าเปิดของเธอนะ ดูนี่ ฉันมีลูกบอลล่ะ จริงเหรอ เฮ้ย กลับมานี่นะ เธอหลงกลบอลนั้นตลอดเลยแหละ โอ้ไข่ดาวจิ๋วเหรอคิดว่างั้นนะ เดี๋ยวก่อนคิดออกแล้วได้เวลาเพิ่มมันขึ้นมาแล้ว ว้าวมันระเบิดออกมาล่ะดูสิเพียบเลยฉันแอบตื่นเต้นกับเยลลี่ไข่พวกนี้อยู่นะโอเคลองชิมดูว่ามันอร่อยหรือเปล่าดีกว่า ว้าวจริงๆแล้วมันก็อร่อยอยู่นะดีจริงๆเลยตอนนี้ก็มีมันเพียบเลยด้วย สบายใจได้ในที่สุดฉันก็จับบอลเธอได้อ้าวเธอไปเอาเยลลี่ไข่พวกนี้มาจากไหนน่ะไม่ยุติธรรมเลยเธอเปิดของเธอแล้วว่าเจ้าบอลโง่นี่ทำให้ฉันเสียสมาธิ ว้าวจริงปะเนี่ยเยี่ยมไปเลยแย่หน่อยนะนาโอมิฉันจะทำให้มันกินง่ายหน่อยพับเพิ่มอีกนิดแบบนี้ เดี๋ยวนะนี่มันใหญ่แค่นี้เองเหรอโอ้ยเอาเถอะ รสชาติมันก็โอเคนะสำหรับไข่ดาว หือลมนั้นมาจากไหนน่ะ นั่นมัน โอ้พระเจ้าต้องเอาเยลลี่นี้ใส่กลับเข้าไปในจานฉันหวังว่านกนั่นจะไม่กลับมาหาฉันนะ เดี๋ยวเรามาแข่งกันดีกว่า คนชนะได้เปิดก่อน ทำไมนี่มันยากจังเลยอ่ะไม่เห็นจะดีเลยอานี่เธอลองหน่อยสิ เธอกำลังวุ่นอยู่ละได้โอกาสฉันแล้วเสร็จแล้วอะไรอ่ะไม่จริงนะเธอทำได้ไงอ่ะ เปิดดูดีกว่าว่าฉันได้อะไร โอ้สปาเกตตี้มีทบอลล่ะโชคดีที่มีส้อม โอ้โอเคขอบใจนะ ได้เวลากินเจ้าอาหารที่อร่อยนี่แล้ว เส้นก่อนแล้วก็ตามด้วยมีทบอล ฉันชอบอาหารอิตาเลียนมันเป็นหนึ่งในอาหารโปรดของฉันเลยอร่อยมากหยุดกินไม่ได้เลยเส้นสุดท้ายแล้ว โหยเซ็งเลยไม่อยากจะเชื่อว่าหมดแล้ว โอ้ยท้องฉัน เฮ้ยดูนี่สิเธอทำให้ฉันเสียสมาธิอีกแล้ว แต่เดี๋ยวนะฉันได้พาสต้าจานจิ๋วนี่นะเหรอแต่เธอได้ชามเบอร์เริ่ม เดี๋ยวก่อนฉันใช้ส้อมนี่กินไม่ได้มันใหญ่ไป ไม่ได้ก็ยังใหญ่ไปอยู่ดีเดี๋ยวนะใช้แล้วส้อมตุ๊กตาไงล่ะ เอาล่ะได้เวลากินสปาเกตตี้ของฉันแล้ว โอ้ว้าวถึงมันจะเล็กแต่มันก็อร่อยมากเลย โอ้ยอิ่มมากเลยแล้วเธอเป็นยังไง โอ้กระดุมหลุดไปแล้ว ฮะ โอ้ย อุ๊ย ไม่นะกระดุมของฉันก็เหมือนกันโอ้ยหัวฉัน <laughs> กางเกงฉันเอาคืนน่ะ ทำไมเธอไม่เปิดก่อนล่ะเอาจริงๆนะฉันอยากให้เธอเปิดก่อนคราวนี้ ไม่เธอก่อนเลย โอเคโอเคจะโกรธอะไรขนาดนั้น นี่ดูสิได้อมยิ้มยักษ์อีกแล้วล่ะนี่เป็นของชอบฉันอันนึงเลยล่ะดีใจที่มันกลับมาอีกรอบ ฉันอิจฉาที่เธอได้อมยิ้มยักษ์นั่นตลอดเลยโอ้ยโอเคอันนี้เธอลองชิมไหมล่ะคราวนี้ อร่อยมากเลยทีนี้มาดูว่าฉันได้อะไร อะไรเนี่ยได้อมยิ้มอันเล็กอีกแล้วเหรอฉันว่ามันเล็กกว่าเดิมอีกคราวนี้ ฉันจะลองวัดมันดูหน่อยแล้วกันตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยจริงด้วยมันเล็กจริงๆนั่นแหละ ถึงจะเล็กแต่ก็อร่อยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนะจริงเหรอฉันลองบ้างได้ไหมไม่มีทางนี่มันของฉันนะอะไรอ่ะฉันยังให้เธอชิมของฉันเลยนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยฉันจะเอาของที่มันควรเป็นของฉันคืนแล้วนะโอ้ย ฮะได้แล้วโอ้ไม่นะ ฉันว่านี่มันฟันของเธอใช่ปะ ฟันฉันฟันฉันอ้า โอ้ ฮะเธอหลงกลเต็มๆเลยแล้วฉันก็จะขอนี่ไปแล้วนะ แล้วอมยิ้มยักษ์ก็เป็นของฉัน เธอยังสลบอยู่เลย คุณจะกินไข่ดาวยักษ์หรือเยลลี่ไข่อันจิ๋วบอกเราในคอมเมนต์หน่อยสิแล้วอย่าลืมแบ่งปันวิดีโอนี้กับเพื่อนๆของคุณและกดติดตามช่องของเราสำหรับวิดีโอเจ๋งๆแบบนี้ด้วยนะ